สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการพุทธศักราช 2565 หรือว่าปี 2022 นะครับอะไรที่ยังไม่ได้ทำค้างจากปีที่แล้วยังไม่สำเร็จหรือว่ากำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความรักการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างขอให้สมหวังทุกคนนะครับการเดินทางไปกลับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับอยากจะพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยเพราะว่าหลายคนอาจจะหลงลืมไปว่าเฮ้ยเราเป็นแชมป์ไปแล้วหรือเปล่าจากการชนะ 4-0 ในเกมแรกเหนืออินโดนีเซียแต่ว่านัดชิงของอาเซียนคัพยังไม่จบมันยังเหลืออีก1เกมเราจะมาปิดท้ายเรื่องนี้กันนะครับว่าเสียตัวจริงที่ผมคาดการเอาไว้เนี่ยมันจะมีการจัดชุดผู้เล่นอย่างไรและคนที่หลงเหลืออยู่จะมีโอกาสได้ลงโชว์ฝีเท้าหรือไม่โดยเฉพาะในรายของเจนภพโพขีซึ่งจากข่าวมาโน่ก็บอกเองว่ายังรับปากไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้ว่าสถานการณ์ในรูปเกมนัดสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์มันจะเป็นอย่างไรอินโดจะมารูปแบบไหนเราจะเพลี่ยงพล้ำหรือเปล่าสถานการณ์มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการเสียประตูเท่านั้นถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเราเสียผู้เล่นโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมมันก็อาจจะมีสถานการณ์ที่มันพลิกหน้างานได้เหมือนกันนะครับการส่งผู้เล่นก็เลยต้องมาดูว่าชุดแรกจะสตาร์ทด้วยชุดใหญ่เลยหรือเปล่าซึ่งผมเชื่อว่ามันควรจะเป็น 4-4-2 Diamond ซึ่งเป็นไม้เด็ดสำหรับการก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ในรายการนี้ของทีมชาติไทยถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube เหมือนเดิมชื่อว่าคิดไซด์โค้งใครยังไม่กดมาดูกันบ่อยกดได้เลยนะครับปีใหม่แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ผมก้าวเข้าสู่ 200,000 Subscribe ภายเดือนกุมภาพันธ์ฉลองครบรอบ 2 ปีของการมีคิดไซด์โค้งขึ้นมาแล้วก็ Facebook นะครับก็กดไลค์กดแชร์กันได้ครับพร้อมแล้วไปดูกันหน่อย 4-4-2 Diamond ในมุมผมคิดว่าน่าจะมีผู้เล่นที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่โดยรวมยังเป็นแกนหลักชุดใหญ่ครับออกสตาร์ทตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูผมคิดว่ายังคงเป็นหน้าที่ของแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับจากการขาดหายไปของบอยฉัตรชัยบุตรพรหมที่บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดต้องพัก 6-8 เดือนก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยหน้าที่ของแชมป์ลงมาทำหน้าที่ต่อเนื่องจากบอยฉัตรชัยฝีไม้ลายมือไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับรวมถึงมือ 3 อย่างกวินธรรมสัจจานันท์ที่วันนี้เลื่อนขึ้นมาเป็นมือ 2 จากการบาดเจ็บของบอยก็คิดว่าอาจจะมีโอกาสสลับสับเปลี่ยนถ้าเกิดว่า เราได้ผลการแข่งขันที่ต้องการคือไม่ได้เพลี่ยงพล้ำให้กับอินโดนีเซียจนน่าเกลียดจนเกินไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกทีหนึ่งส่วน4กองหลังนะครับแบ็กซ้ายธีราทรบุญมาทันจะกลับมาออกสตาร์ทหลังจากที่พ้นโทษแบนแล้วก็คู่เซนเตอร์กฤษดากาแมนน่าจะจับคู่กับทางปวีตันทะเตมีที่ดูแล้วอาการสมบูรณ์ที่สุดนะครับถ้านับเซนเตอร์2คนเทียบกับมาเนลทอมเบียแล้วก็เอลิสดอลเลาะผมว่าปวีน่าจะพร้อมในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมากที่สุดส่วนแบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมตัวหลักของทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งส่วนมิดฟิลด์เนี่ยนะครับถ้าให้อ่านใจพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลมีโอกาสในการออกสตาร์ทก่อนหรืออาจจะเบียดกับวีรเทพป้อมพันธ์ได้เหมือนกันในตำแหน่งฮาล์ฟตัวรับที่เล่นสไตล์แตกต่างกันเลยนะครับพิธิวัฒน์เนี่ยตัดเกมได้บุกก็ได้แต่ถ้าเกิดจะเด่นชัดเรื่องของการเซตบอลบุกแทงบอลทะลุช่องทางลึกก็คงจะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ที่สามารถเปลี่ยนทั้งบอลสั้นและบอลยาวได้ดีส่วนตัวบนมิดฟิลด์2คนที่ขับเคลื่อนเกมอย่างแท้จริงก็คงจะเป็นสารัชอยู่เย็นได้กลับมาร่วมงานกับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้พักมาเต็มๆโดยเฉพาะในรายของสารัชนะครับที่ก่อนหน้านี้กำศึกหนักมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นบอลลีกแล้วก็บอลทีมชาติในชุดอาเซียนคัพช่วงแรกที่เขาเนี่ยต้องลงสนามติดต่อกันหลายๆเกมตัวรุกยังคงเป็นเจชนาทิพย์นะครับหลังจากที่ปรับตัวได้เรียบร้อยเนี่ยเขาก็ยิงประตูนัดสำคัญสำคัญโดยเฉพาะรอบรองชนะเลิศกับเวียดนามและก็นัดชิงเลกแรกกับอินโดนีเซียเอาเป็นว่าได้ลุ้นถึงดาวซันโวในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ไม่ว่าจะจบแบบไหนนะครับ MVP สมัยที่3ของเจ้าตัวไม่หนีไปไหนแน่นอนแล้วก็คู่หน้ายังคิดว่าโอกาสของธีรศิลป์แดงดาจะต้องออกสตาร์ทเพื่อไล่ล่าประตูลูกที่20ให้ทำลายสถิติตลอดกาลของตัวเองไปอีกสักลูก2ลูกนะครับผมเชื่อว่าถ้าขึ้นถึงหลัก20เนี่ยใครก็ทำลายยากจริงๆและต้องใช้เวลาอีกนานแสนนานเลยทีเดียวเลยครับผมยังมองไม่ออกว่าหลังจากนี้จะมีดาวยิงคนไหนขึ้นมาเทียบชั้นมุ้ยได้สำหรับการยิงติดต่อกันหลายๆปีนั่นหมายความว่าคุณต้องเล่นทีมชาติอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและที่สำคัญมุ้ยเองก็ยังมีโอกาสรับใช้ทีมชาติต่อในอาเซียนคัพครั้งหน้าไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือเป็นตัวสำรองทีเด็ดเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายของเขาในวัย 33 ปีก็ยังถือว่าประสบการณ์ของเอลแดงดาเนี่ยช่วยยกระดับทีมในแผงเกมรุกได้อย่างแน่นอนอย่างน้อยไปอีกปีหรือ2ปีและก็คู่ partner ที่ดูจะลงตัวในช่วงหลังจากการปรับแต่งของมาโน่ก็คือสุภโชคสารชาติซึ่งเสน่ห์ของเช็คในช่วงเกม2เกมหลังคือการเล่นลูกสวนกลับนี่แหละครับไปกับบอลได้ดีเลี้ยงติดเท้ามีความคล่องตัวสูงแล้วก็กล้าแหวกกล้าลุยที่สำคัญเนี่ยนะครับไม่ได้หวงบอลจนเกินไปจังหวะไหนที่สร้างประโยชน์ให้กับทีมมากกว่าเขาก็เลือกจ่ายให้เพื่อนมากกว่าที่จะยิงเองนะครับนี่คือ 4-4-2 Diamond ที่ผมคาดการเอาไว้นะครับว่าคงจะเป็นชุดนี้แหละนะครับถ้าจะผิดหรือเปลี่ยนแปลงเต็มที่เลยตำแหน่งของพิธิวัฒน์เนี่ยแหละครับที่ผมบอกเอาไว้อาจจะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ได้ลงมาก่อนเพราะว่าเกมนัดนี้นะครับโอเคมันเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศต้องให้เกียรติอินโดนีเซียเล่นแบบเต็มที่ส่วนหนึ่งก็จริงแต่การ rotation เพื่อมองเห็นอะไรใหม่ๆก็ต้องทำควบคู่ไปด้วยถ้าหวังจะให้มาโน่ทำงานระยะยาวและมองถึงโครงสร้างในการปรับแต่งทีมจากกรณีที่เราจะขาดผู้เล่นบางตำแหน่ง ในบางทัวร์นาเมนต์ก็คงต้องพยายามปรับจากตรงนี้แหละครับปรับจากเกมสำคัญสำคัญซึ่งเดี๋ยวมกราคมยังมีโปรแกรมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์แต่ฟุตบอลยังไงมันก็ไม่หนักเท่าทัวร์นาเมนต์ในเกมนัดชิงชนะเลิศแบบนี้ซึ่งผมเชื่อว่ามันควรจะได้ลองให้นักกีฬาได้ก้าวข้ามแล้วก็เล่นใน speed เกมที่มันดีกว่าในเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์แน่นอนนี่คือแผนที่ผมคิดว่าน่าจะกางไปก่อนและเอาชุดใหญ่ลงไปขู่อินโดสักรอบหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยสมมุติถ้าผลการแข่งขันเราได้ตามต้องการเช่นเรานำขาดเราจะเปลี่ยนแผนหนึ่งแต่ถ้าเกิดนำไม่ขาดเนี่ยเราก็จะหยอดผู้เล่นไปซึ่งการเปลี่ยนได้5คนต้องยอมรับว่ามันยากเหมือนกันที่จะเดาว่าใครจะมีชื่ออยู่ใน23ผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยนะครับที่จะเข้ามาในชุดนี้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยาก ให้ลง ในนัดสำคัญเนี่ยนะครับก็มีในใจผมเหมือนกันผมคิดว่าผมจะจัดอีกชุดหนึ่งที่ไม่ได้อิงเลยนะครับว่าจะเป็นกระแสแฟนบอลก็ส่วนหนึ่งด้วยแต่ผมคิดว่าคนพวกนี้ควรจะได้โอกาสในการเล่นเกมนัดสำคัญสำคัญบ้างหลังจากที่ไม่ได้มีชื่อในเกมรอบรองชนะเลิศกับเวียดนามหรือแม้แต่เกมนัดชิงในช่วงเลกแรกกับอินโดนีเซียไปดูแผนนี้นะครับเล่น 4-2-3-1 เป็นแผนที่ผมถือว่ายอดเยี่ยมและก็ลงตัวอีกหนึ่งแผนสำหรับทีมชาติชุดนี้ครับประตูคราวนี้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงก็กวินธรรมสัจจานันท์นี่แหละครับจะได้ลงเฝ้าเสาซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสได้เล่นเยอะขึ้นอย่างน้อยก็ครึ่งหลังทั้งครึ่งนะครับมีความเป็นไปได้สูงเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตกเป็นรองทางอินโดนีเซียถึงขนาดตามหลัง2ลูกอะไรเงี้ยครับผมเชื่อว่ากวินมีโอกาสเฝ้าเสาแน่นอนส่วน4กองหลังนะครับแบ็กซ้ายอาจจะให้โอกาสสุริยาสิงห์มุ้ยลงมาสักหน่อยไหมกับบรรยากาศแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าเขาก้าวข้ามและผ่านไปได้เราจะได้แบ็กซ้ายอีกคนหนึ่งที่พร้อมในการเล่นทีมชาติและทดแทนตำแหน่งสำคัญสำคัญในกรณีที่ขาดอุ้มธีราทรบุญมาทันไปด้วยนะครับส่วนแบ็กขวาฟิลิปโรเลอร์น่าจะได้ฉายแววอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ความเร็วของเขาจัดจ้านจริงๆเติมเกมขึ้นสุดลงสุดเกมรับก็ได้เกมรุกนี่ก็เด่นนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่เขาจะได้ทำอะไรใหม่ๆในเกมนัดสำคัญสำคัญอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากที่แม้จะมาสมทบกับทีมช้าก็ตามแต่มาช้าดีกว่าไม่มาและก็ได้เห็นนะครับว่าประสิทธิภาพของเขาในเกมที่แล้วเป็นอย่างไรคู่เซนเตอร์นะครับก็ยืนพื้นไปเลยผมคิดว่าคงไม่มีคู่ไหนจะเปลี่ยนแล้วนะครับกฤษดากับปวีนี่แหละครับด้วยความสมบูรณ์ของพวกเขาทั้ง2คนก็เชื่อว่าน่าจะยืนระยะจนจบเกมได้ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุใครเจ็บไปก็ถอยเอาวีรเทพป้อมพันธ์มายืนนี่แหละครับเหมือนกับในเกมที่เราแก้ปัญหาไปก่อนบางช่วงบางตอนที่เจอกับทางอินโดนีเซียในเกมนัดที่แล้วส่วนคู่มิดฟิลด์นะครับถ้าเป็นคู่รับวีรเทพกับธิติพันธ์น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับการทำงานร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็3ตัวรุกด้านบนเห็นศิวกรเปตกูลเนี่ยหายไปหลายเกมแล้วนะครับลองซะหน่อยไหมครับมาเล่นด้านซ้ายสลับกับด้านขวาที่อาจจะต้องส่งเจนภพโพขีสักทีนึงครับตำแหน่งของเขาตรงนี้เล่นได้นะครับในกรณีที่สกอร์เราไม่ได้ตามหลังหรือถ้าเกิดว่านำอยู่ยิ่งดีครับขอโอกาสเจนภพสักครั้งหนึ่งไม่ใช่เพียงแค่แฟนบอลเชียร์นะครับผมบอกไว้เลยว่าเขาก็ทำฟอร์มได้ดีในช่วงที่ผ่านมา กับการเล่นในลีกให้กับโปลิศเทโรและที่สำคัญโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเขาอาจจะฟอร์มตกก็ได้หลังจากที่กลับไปเล่นไทยลีกเขาจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหรือเปล่าและสิ่งหนึ่งที่เขาควรได้รับคือการพิสูจน์ตัวเองครับนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่ามาโน่ต้องมองเห็นทีมงานต้องมองเห็นไม่ว่าจะกี่นาทีก็ตามเจนภพโพขีผมเชื่อว่าลงแน่ๆจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองมิดฟิลด์ตัวรุกก็เช่นเดียวกันครับปกเกล้าอนันต์เป็นคนที่ไม่ได้มีปากมีเสียงไม่ได้สนใจกระแสการโจมตีต่างๆในช่วงที่เขาลงมาแล้วอาจจะฟอร์มไม่ดีแต่เขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเกมที่แล้วเขายอดเยี่ยมแค่ไหนโดยเฉพาะการผ่านบอลช็อตสำคัญทำให้เราได้ประตูที่2การเปลี่ยนบอลของปกเกล้าอนันต์และก็การสร้างจังหวะหลอกจังหวะลูกที่3ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นคนที่เล่นเพื่อทีมและก็เป็นคนที่มี vision ในการจ่ายบอลที่ดีครับออกบอลไม่เสียเวลาในการเก็บแล้วก็เป็นคนที่พร้อมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนจะเป็นตัวจริงเป็นตัวสำรองปกเกล้าอนันต์พร้อมจะ support เสมอถ้าเป็นทีมชาติไทยส่วนกองหน้าตัวเป้าถ้าเล่นหน้าเดียวก็คิดว่าโอกาสคงจะเป็นของสุประชัยใจเด็ดมากกว่าอดิศักดิ์ไกรสอนสุประชัยอาจจะมีโอกาสไปสกอร์อีกสักลูกหนึ่งไหมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เรียกความมั่นใจกลับไปทำฟอร์มอีกครั้งในการเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและผมเชื่อว่าหลังจากนี้ชื่อของสุประชัยใจเด็ดจะอยู่ในโผทีมชาติอย่างต่อเนื่องแน่นอนแต่จะเป็นตัวหลักก้าวข้ามจุดที่เป็นดาวรุ่งเพื่อมาทดแทนธีรศิลป์แดงดาได้หรือไม่ก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วล่ะครับกับการโชว์ฟอร์มหลังจากนี้บรรยากาศในฟุตบอลลีกมันจะดีขึ้นแน่นอนในช่วงเลกที่2จากการที่เราได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับและผมเชื่อว่ามันคงจะไม่มีฟ้าถล่มแผ่นดินทลายกับการที่เรานั้นจะพลาดเสียประตูให้กับอินโดนีเซียแบบต่อเนื่องจนต้องไปลุ้นถึงดีกาผมเชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่ดีสำหรับทีมไทยเราก็จะไม่เล่นรับจนเกินไปเราก็จะเล่นเต็มที่ด้วยไม่ใช่เพียงแค่เล่นแบบเหยาะแหยะเพื่อให้อินโดนีเซียนั้นมีโอกาสในการกลับมาและจะเป็นหนึ่งเกมที่มีความเข้มข้นไม่ได้หนีจากเกมแรกครับฟุตบอลสวยๆหรือสิ่งที่เราคาดหวังจากการเห็นตัวสำรองหลายๆคนประสานงานกันนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการนะครับว่าเราจะสามารถเล่นได้ไหมถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนชุดที่ไม่มีเจอุ้มมุยอยู่ในสนามแล้วเราสามารถที่จะเอาตัวรอดแล้วทำได้ดีเหมือนเกมที่เราทำได้กับทางสิงคโปร์หรือแม้แต่เกมนัดแรกที่เรามีจังหวะอาจจะขาดขาดเกินเกินที่พบกับติมอร์แต่เราก็มีหลายช็อตที่ทำได้ดีเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เราจะหมุนผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้ใช้งานลงสนามแต่ที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยมีหลายคนนะครับมิกกี้ปฐมพลเองก็หายไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ดีแต่ต้องมีโอกาสให้ทุกคนได้โชว์ฟอร์มเพื่อความมั่นใจไม่งั้นเราจะไม่ได้ผู้เล่นใหม่ในทัวร์นาเมนต์นี้เกิดขึ้นซึ่งมันสมบูรณ์แบบกับการที่เราสามารถคว้าแชมป์ได้และเราจะได้ผู้เล่นเพิ่มเติมจากตัวหลักในรอบปี 2 ปีที่ผ่านมาลุ้นเชียร์กันต่อนะครับข้ามปีมาแล้วใครยังพักผ่อนอยู่ก็สละเวลานิดนึงนะครับ 19:30 น.เชียร์ทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับทางหน้าจอช่อง7สีปิดท้ายกันนะครับกลับมาเห็นช็อตสมหวังของเราจะได้ชูถ้วยแบกภาคภูมิหรือไม่ อยู่ที่กำลังใจจากแฟนบอลทุกคนและคุณภาพของนักเตะทุกคนด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราสวัสดีครับ